ครับผม ตอนนี้ก็เอาหมูลงเตาแล้วครับผม นะ อีกบ่โดนใกล้สุกแล้ว บ่ต้องเอาสุกหลายนะครับ เพราะว่าเราสิเอาไปพรวนอยู่ในหม้ออยู่ เราก็เฮ็ดตามที่เราเฮ็ดได้ หมายความว่า กะว่าปริมาณมัน โอ้ มันต้องเอาติดมันจักหน่อยนะครับ มันจั่งสิแซ่บ โอ้ ฟันหลายว่ะ เดี๋ยวเด้อ มันเยอะ นั่นแหละ นี่แหละ ค่อยเฮ็ดไปครับผม ไปเบิ่งบรรยากาศข้างบ้านน้าก่อน บึบบับบึบบับเลยควัน สำหรับคนที่คอมเมนต์เข้ามานะครับผม น้าจะตอบให้ทุกคอมเมนต์เด้อ ทุกคอมเมนต์มีความหมาย น้าสิเบิ่งให้ ดูแลให้ครับผม น้าไปเฮ็ดงานเฮ็ดการกลับมา ตอบบ่ทันก็บ่เป็นหยัง หลังก็ได้ ค่อยๆ เบิ่งตรวจสอบกันไป ว่าอันไหนบ่ทันได้ตอบ น้าก็สิพยายามเฮ็ด แล้วก็สิพัฒนาฝีมือให้เจ้าของให้ดี สิเรียนรู้วิธีเฮ็ดให้มันออกเป็นตาเบิ่งอะนะ บ่ให้มันน่าดู ส่วนคนคอมเมนต์มาก็อย่ารุนแรงหลายเด้อ เบาๆ พอเด้อ น้า จักสิว่าจั่งใดดีล่ะ น้อยใจนิดๆ <laughs> แต่ก็บ่ถึงกับโกรธ เพราะว่าน้าบ่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้ เพิ่งเฮ็ดได้แค่ น้าเพิ่งเข้ามาเฮ็ดคลิปนี้ได้ประมาณบ่ถึงเดือนเต็มด้วยซ้ำ เพราะว่าน้าเริ่มตั้งแต่วันที่ 17 เริ่มตั้งแต่ เอาไล่ตั้งแต่วันที่ เอาจริงๆ อะวันที่ 10 ครับผม เฮ็ดมานี่ก็สิตีเป็นเดือนแล้วไป เดือนหนึ่งละ น้าเพิ่งหัดเฮ็ดมานี่ เฮ็ดคลิป หัดเฮ็ดคลิปมาก็ประมาณเดือนหนึ่ง ก็สิประมาณเดือนหนึ่งนี่แหละครับ ก็ให้โอกาสน้าแหน่เด้อ ก็คือว่าล่ะ คนบ่เคยเฮ็ดเลย จับปั๊บนี่ เจมันเก่ง บ่แม่นดอกครับ บ่แม่นเอาเรื่องซีเรียสมาคุยกันเด้นี่ เว้าตามความเป็นจริง โอ้ เป็นตากินแล้วครับผม ย่างพอมันมาด แล้วก็ไปซอย ซอยห่าง ซอยเสร็จแล้วเราก็มาพรวนในหม้ออีกทีหนึ่ง มาเฮ็ดเป็นน้ำตกครับผม น่าเป็นอาหารที่น้าชอบมากๆ เลย เนื้อก็ได้ หมูก็ได้ ต้องย่างก่อนนะครับ จั่งเอามาเฮ็ด ควันลุก ไฟลุก มาก็ใจเย็นๆ เฮ็ดไป พักก่อน สำหรับคนเข้ามาเบิ่งใหม่กดติดตามให้น้าเลยนะครับผม อุดรนี่กลับมาเย็นอีกรอบนึงแล้วครับกลับความหนาวกลับมาอีกรอบนึงแล้วครับผมที่น้าถอดเสื้อหนาวออกเพราะว่าหยังเพราะว่ามันกินมันติดเสื้อผ้าครับผม เดี๋ยว ติดตามตอนต่อไปนะครับผมน้าสิพักไปส่ำนี้ก่อนโอเคครับ ตอนนี้เนื้อเราก็ได้ปริมาณ ก็ประมาณนี้แหละครับผม ก็ซอยออกมาแล้วครับผม ต่อไปนี้ก็เป็นหน้าที่การเอามาควนครับเอามาคน ให้มันเข้าที่เข้าทางครับผม เราก็ตั้งหม้อจักหน่อยให้มัน ก็โอเคครับให้มันแบบ เนี่ยฮะย่างแบบครึ่งสุกครึ่งดิบเด้อครับแบบว่าเหมือนสเต็กนะครับ เราก็เฮ็ดแบบนี้ล่ะมันจั่งแซ่บครับ เนื้อมันสิได้ ออกนุ่มๆโอ้ยหม้อ บ่ได้เป็นใจเลย ยัน แบบใหม่ๆไม่อยู่ นี่ครับ เราก็จักหน่อยเวฟจักหน่อย ให้มีความรู้สึกว่ามัน เราก็ค่อยมาปรุงครับผมโอ้ย้อนแสงบ่ครับเนี่ย เนื้อหมูกำลังใกล้จะได้แล้วครับผมเราก็เขี่ยจักหน่อยครับ พอเราเขี่ยจักหน่อยแล้วเดี๋ยวเราค่อยเอาไปปรุงเครื่องครับ เครื่องมันก็ไม่มีอะไรมากครับข้าวคั่วพริกป่น น้ำหมักนาวครับ ก็ส่ำนี้แหละครับ โอเคครับผม มาเด้อมากินข้าวนำกันครับผม แซ่บๆกับพ่อไหวครับ
ครับครับครับ
พ่อ แซ่บๆครับ <laughs> น้องปุกกี้ถึงมัด <laughs> ดื้อหลายนะครับผมต้องมัดเพราะมันหนาว เพิ่นดื้อเพิ่นดื้อ คนสวยของพ่อ นั่งฟังหน่อยมันเย็น มันย้อนแสงครับ
อ่า
ครับผมนั่งข้างนี้ดีกว่า เด้อแซ่บๆครับผม
ผ้าน้ำตกหมูอร่อยเลย
น้ำตกหมูเด้อพี่น้องฝีมือน่ะมักหลายครับออกติดฟันนิดๆครับ ขออนุญาตใส่มือนะครับผมอีสานบ้านเฮา
หมดเท่านั้นสุดยอดสุดยอด
อร่อย
กินมือ เป็นน้ำตกหมู พริกเอาอยู่
เอาน้ำเย็นครับพ่อ
วัยรุ่น
มาเล่นน้ำ
นั่งอยู่กินเป็นฝูง
อร่อยนะพ่อเนาะ
เอออร่อยอร่อย
ลืมไม่ลงเลย
เออ
ประทับใจ
อร่อยมาก
ได้ของแซ่บๆซ้ำนี่ก็ มีความสุขละ ใกล้ปิดเทอมแล้วพ่อเด็กน้อยมันกำลังห่าวกัน <laughs> เด็กน้อยม.1 ม.2มาหาเล่นน้ำมาหานั่งเล่นล่องแพ มาซื้อตำบักหุ่งไปกินล่องแพ โคตรแซ่บหลายพี่น้องเด้อกินของกันเด้อครับผม กินเพื่อคนอยู่ไกลน้ำ คนอยู่เยอรมันอยู่ต่างประเทศอยู่ไสกันนั่นนะครับผมน่ากินเพื่อเด้อ มันจะน่าแซ่บๆ ตอนนี้ไงเลยครับผมอย่าจงอย่าจง
ผู้ใดว่าถามปู่ลำดวนอยู่ไสว่าซั่น
อ๋อดูดวงกันปะครับ
เออเอาบ่แม่นปู่เด้อเป็นผู้หญิงว่าซั่นดอกผู้เฒ่าแล้วมาถาม
มันมาดูดวง
บ้านพ่อปู่หลง ลำดวนว่าซั่น บอกวิ่งไปตามอยู่แล้ว
ลองดูแม่นปานนั้นคนก็ติดตามหลายฮะ
แม่นอยู่บ่ว่าดูไอ้ยายระเบียบว่าสิได้เป็นผู้ใหญ่บ้านบ่ได้เป็น อาจารย์น่ะหลวงพ่อพระเนียนก็ว่ายายเบียบสิได้เป็นผู้ใหญ่บ้าน ลูกมหาราช
เข้ากันเลยครับผม ข้าวเหนียวฮ้อนๆกับน้ำตก
มันรถคันนี้บ่มาเลี้ยวขวา
อ่าแมนแมนไปละจอดละไปสกลนคร
สงสัยออกจากบ้านลืมของ
อื้อหือ กินเยอะๆเลยพ่อกินคำใหญ่ๆเลย
เขา บักนิดบ่ค่อยได้สังสรรค์นำหมู่โตบ่ได้มาค่อยได้ทักทายเลยติ
บ่ ไม่ เขาไปทาง อันพวก อ่า
เขาเดินแผนสูงว่า
อ่าเขาเดินเขาชั่วโมงบินเขาเยอะแล้ว เขาไม่ลงต่ำ ผมบอกเห็นราคาครับ คนแบบนี้บ่ให้ราคา
บ่แม่นรุ่นหมู่โตอยู่บ่
รุ่นน้องผม เดี๋ยวมันเรียกผมเหมือนเรียก บริวารหรอกเรียก ว่า เขาใส่สรรพนามแทนเขาโตเขาว่าพี่เขาว่าเขาเป็นพี่ผม ทั้งที่เขารุ่นน้องผม เขาลืมทุกสิ่งทุกอย่างเขาจำความหยังบ่ได้หรอกว่าเขาเป็นเรียนหนังสือรุ่นน้องผม ผมอยู่ป.6 เขาอยู่ป.5 จังซี้ป.4 จังซี้นะความหมายอยู่โรงเรียนเดียวกัน ก็เอาสรุปแล้วว่าผมบ่ให้ราคาคนแบบนี้ คือหัวสูงแขนสูง ชั่วโมงบินหลาย กะล่อนปิ้นป้อน หาผลประโยชน์ใส่ตัวเยอะเกินไปผมบ่คบนำ เวลาอยากมีผลประโยชน์นำเฮาเดินมาหา เวลามีกินโดดไปหาเพื่อนหาฝูงทางอื่น ผมสิมาบริหารแพ้เนี่ย แซ่บหลายพี่น้อง ได้หลายหลายครับหมู
ซื้อครึ่งโลบ่
ครับ
หมูห่างเลยเนี่ย
หมูห่างครับผมหมูหั่นมาใหม่ๆก็เจ้าก็เลยมาแบะลงเลย
ถ้ามันหมูตามร้านในตลาดนะที่ไม่ดี
ติดมันพร้อม
ออกน้ำอยู่ น้ำหมด โอ้ยมีเสียงอะไรก็กินไปดิ น้ำอยู่ในตู้เย็นผมมีเจ้าขวดอยู่ไหม โอ้ลมหนาวแท้
แซ่บครับ ลมหนาวกลับมาอีกรอบนึง
ไม่หนาวอีก2-3 วัน โอ้วันนี้วัน วิสาขบูชาไปวัดซ้ำโอ้
ไปกินกับพ่อแล้ว
แต่ตั้งเหมือนมาทวงว่าบ่ไปวัดว่าซั่น วันวิสาขบูชาว่าซั่น ว่าขอไปยังไง พ่อมันสบายเลย บ่สบายอย่างเงี้ย
บ่มีแฮง
มัดแฮง
ก็คลิปนี้ก็จะไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับผม สวัสดีครับ